เย่ในสุดเราก็ถึงอียิปต์โบราณแล้ว <laughs> เฮ้ยได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้
ใครโตดสารภาพมา
แล้วมันแบนคือแบบแบนแบบภาพบีบอะ <laughs> บีบภาพ เฮ้ยคุณเพื่อแอบแซบแอปเปิลอันนี้ต้องเราต้องเปลี่ยนเป็นพลั่วว่ะเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้อีกแล้ว
แมงมุม
บล็อก บล็อก
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยคุณเปิ้ลได้โคตรดาบ
เขาปิดเป็นสีเขียวด้วยอะ
นี่แน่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 มันจะแค่ไหนกันเชียวคุณเปิ้ลไม่เอาดาบแล้วเหรอ ไป let's go ระวังสายดูดเฮ้ยตอนนี้มีอะไรให้ขุดเราก็ขุดขุดหน่อยละกัน แมงป่องนี้มันไม่ตีเราถ้าเราไม่เดินขวางทางอะทุกคน เออกล้วยไป ขุดสมบัติหน่อยขุดสมบัติเขามีให้ขุดแล้วก็ขุดเนี่ยแต่ไอตัวเนี้ยตีแน่นอนโอ้ยโอ้ยผมโดนพิษ โอ้ยผมโดนกินโอ้โหไม่ได้โดนพิษโดนตัวข้างหลังกินกำลังตีตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ เอ้า อะไรเนี่ยโอ้นี่ไงไอ้แมลงแมลงใจเกเรอีกแล้ว
โดนอะไรวะน่า
โอ้ย ตัวนี้มันเก่งอ่ะ ดูดิมันทำท่ามวยไทย ยอมแพ้แล้วครับ ยอมแพ้แล้วว่ะ เฮ้ยโอ้มันเรียกพวกเรียกพวกโอ้โอ้โอ้
เอ๊ะเอ๊ะโยโย
นี่ นี่เรียกพวก เรียกพวกเหรอเรียกพวกเหรอมันดำดินอีกแล้วมันดำดินมันเกเรกระโดดเนี่ยผมกระโดดสูงไงได้เปรียบไง <laughs> ใครบอกว่ากระโดดสูงมันไม่จำเป็นเนี่ยเอ้ย นี่แช่แข็งโอ้โหแรงดอกละสามสิบ ตึบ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  ยอมแพ้ไปดี อืมเรียบร้อยเจอพลังเวทของพี่เซียนแมงป่องด้วยไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นน่ะ เฮ้ยมันผุดขึ้นมานั่นไงเอ้าคุณจูโดนกินเบอร์คุณจูโดนกินขอขุดก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย secret item เฮ้ยปลดล็อก achievement เลย เมื่อกี้ทุกคนปลดไหมปลดล็อกป่ะ
ได้อะไร ไม่อะไรไม่ได้อะไร
อะไร
นะ
ผมได้คนเดียวอ่ะอ้าวทุกคนอยากได้ achievement ต้องขุดแล้ว
ไม่คูด
ขุดขุดโซดรู้จักขุดโซดเปล่า โคตรสุดหานของพระองค์ดำเกเรกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
แมงป่องไม่โดนเลย
ไป let's go มีรูปปั้นนกด้วยดูดิคุณเบอร์ขุดอะไรอะเดี๋ยวผมคุ้มกันให้ แช่แข็ง
โดนระเบิด
โอ้ย <laughs> ผมก็โดนผมก็โดนเหมือนกันระวังแมลงเกเรนะทำไมรอบนี้มีแต่เกเรเนี่ย มีตัวเกเรเยอะจังขุดใส่หน้าเลยมันขุดใส่มอนได้ด้วยนะ มันอึดแค่ไหนกันเชียว อึดจังวะไอ้พวกทหารพวกเนี้ยก็จะตาย
ทุกคนไม่ต้องชุบจูเลยคือ
เลือดเต็ม
เลือดมันเป็นอัตอัตโนมัติเลยฮะทุกคน
มีโอกาสห้าครั้งเท่านั้น
ไปแล้วสองครั้งฮะทุกคน ไวมาก
นี่ไงคุณจูนวิ่งเร็วกว่าด้วยเนี่ยเห็นไหมโอ้โหขุดโซดเฮ้ยใครยิงธนูโอ้เฮ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนเห็นพื้นหลังปะพื้นหลังทุกคนดูพื้นหลังดิ
เฮ้ย อะไรนะ
เห็นเห็นปะ
เห็น
อะไรวะนะ
มันคือเสียงของพื้นหลังนี่เมื่อกี้คุณจูนเห็นไหมมันมีมะนาวต่างดุดมะนาวต่างดุดเป็นคนสร้างพีระมิดเฮ้ยใครยิงธนูมาเมื่อกี้ ของศัตรูเหรอโอ้ยจะแน่สักแค่ไหนกันเฉียแอล โอ้กระโดดสูงว้า อ้าว นี่ไงโอ้โหไอยานที่อยู่พื้นหลังอ่ะ
นี่ไง
เนียนเลยเนาะเนียนเลยน้อง เออมันปล่อยเอเลี่ยนออกมามา เอาปล่อยมาแล้วตายเลยอะไรนี่ มันปล่อยลงมาเพื่อให้ตายเหรอเนี่ย มานี่ไอยานใจเกเร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยานให้ลงจอดนี่หน่อย
ผมหยุดเก็บเลือดเออ เฮ้ยมันเก็บอิฐมาทุบหัวเราเอาแบนเลย โหแรงมากด้วยนะไม่เบา สุดยอดพวกเรานี่มันขุดโซดมาอีกลำเออ
ว้า
เบอร์ขึ้นมาเร็วแบมแบมโดนทีเลือดหายเออโอ้ยเกือบโดนผมทุกคน ระเบิด แต่เอเลี่ยนพวกนี้มันตายง่ายมากเลยอ่อนเอ เฮ้ย ยานแม่ mothership เข้ามาจ่อเราขนาดนี้มันจะยิงเราด้วยปืนนี่หรือเปล่า หลบเออถ้าเราไม่ขึ้นไปอะ ถ้าเราหลบอะคุณจุนถ้าเราไม่ขึ้น <laughs> ถ้าเราหนีอะ
ช่วยด้วยขึ้นมาช่วยหน่อย
คุณจุนคุณเปอร์โดนจับไปเราต้องขึ้นไปช่วยคุณคุณเปอร์ไปเร็ว
แอก
อ่ะอีลาบอกรอผมด้วย ทำลายอันนี้เนี่ยเครื่องนี้ สวดยวาดข้างหลังมีอะไรป่ะไม่มีไม่มีเนาะ ทำอะไรกันน่ะ ไอ้ฉุกเฉินฉุกเฉินมีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุกไหนผู้บุกรุกไม่มี นี่อยู่ข้างหลังโอ้มาเยอะมาก มาเยอะมากจัดการไปทุกคนเออฟาร์มเวลสบายเลยได้เงินเยอะด้วยมันเยอะเกินยังกับยังกับมด เหมือนมดแม่ทุกคน
เป็นเออเหมือนลูกมดทดตัว
ลูกมดโอ้เกมยังเก่า เปิดเข้าร้านเน็ตแล้วเปิดเฟซ <laughs> บูมเสร็จ
อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้มันไม่มีเกมบนเฟซแล้วใช่ป่ะ
มี มีมี แม่เขาเล่นอยู่เป็นแบบเกมแบบยิงไข่ไดโนเสาร์อะไรแบบเนี้ย
โอ้ใจเกเรพังพังพังของ ไป let's go
เฮ้ยไหน
อันนี้อันนี้อีกแล้วอ่ะรีบไปรีบไปรอบนี้ <laughs> รอบนี้ต้องรีบไปไม่ต้องสนไม่ต้องสนเราต้องสนเราไม่งั้นไปไม่ได้โอเคตายเร็วมันตายเร็วโอ้โหสามสิบวิแล้วอ่ะโอ้โหอันนี้ยากอันนี้ยากไม่เป็นไรผมกระโดดสูง <laughs> ผมกระโดดสูง ผมกระโดดสูง <laughs> โอ้มาอีกแล้ว เฮ้ยนี่ออกได้เลยปะเนี่ย ไม่ได้ว่ะ เนี่ยเหลือตัวสุดท้ายเออ น่าจะตายแล้วแหละไป รีบหายไปดิเออ โอ้โหยอะไรเนี่ย โอ้ย จะผ่านอยู่แล้ว อะไรเนี่ย
เหรอ
เออต้องเล่นใหม่เหรอโอเคมาเอาใหม่ไป let's go โอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกำลังยกดัมเบลอยู่เลย อย่างนี้ต้องไปปิดปุ่ม ปิดด้วยวิธี ปิดด้วยวิธีชาวบ้าน ไปรีบไปไปคุณเบอร์ยิงยิงโอ้โหคุณจูนยิงเร็วมากสุดยอดทำเวลาได้ดีทำเวลาได้ดีตีธรรมดาตีธรรมดาโอเคไป let's go ทำเวลาทำเวลาทำเวลาโอ้โหจูนวิ่งเร็วมากอ่ะเปิดสู้ๆโอ้ยผมนี่แหละต้องสู้ๆ โอ้ยหรือว่าลูกมดวะ โอ้โห ทำไมกระโดดสูงสุดแล้วมาช้าสุดขอด้วยโอ้โหจูนวิ่งเร็วมากทำไงอ่ะ เอา แล้วของผมอ่ะเอา
เฮ้ย
เอา
โอ้ตาย
เอา เอาแล้วผ่านไงอ่ะ อ๋อ โอ้แล้ว โอ้แล้วผมระเบิดอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
เสียสละ
เฮ้ยขี่คนละตัวทุกคน มันจูนมาเร็ว
ทีนะ
เฮ้ยมันโดนโดนน้ำลายเลย คนน่ารักเลยมันจูนดูดิ ดูดิคนน่ารัก ดูหน้ามันจูนไม่ขี่เร็ว ผมลายใส่ผมลายใส่ โคตรเบาเลยอะไปเราขี่ไปคนละตัวอย่าให้อย่าตกนะอย่าตกน้องกด เอ อย่างเดียวก็ได้มันจะได้แบบว่าตีตีได้ หรือว่าเราจะลงไปเราลงดีไหมคุณจูนเราตีเบามากเลยอะ ทำไมแย่งเราขี่อะดูดิไม่ได้อย่ามาแย่งน้องอูฐน้องอูฐน่ารักมากดูหน้าน้องดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท่าคุ้นๆน่ะท่าเหมือนไอ้บอสตอนนั้นเลย skill เหมือนกันแน่ๆลงมาลงมาอย่าแย่งขี่
ไหนหมด
เอาแล้วมันเอาสัตว์เลี้ยงใหม่ไปอย่างนี้ต้องตาม ไป let's go อูจอดไว้ข้างนอก <laughs> เฮ้ยข้างหลังมีอะไรอะทุกคนเห็นข้างหลังปะบอสเหรอหรือว่าสัตว์เลี้ยง
เดี๋ยว
แมวเสือ
แมวไง
เสือ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้อย่าตายดูดิอยู่ข้างหลังเราอะ เฮ้ย ทหารใจเกเรโอตัวใหญ่มากทำไมมันตัวใหญ่จังนายเขียวนายเขียวแล้วผมไปทำอะไรข้างนอกเฮ้ยไม่ได้ใช้ท่านี้เลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโดนจับโยนอืม แช่แข็งแล้วก็ถล่มโอ้ย <laughs> มันโยนคุณเปอร์ใส่ผมวะนี่คุณจูนไม่เอาอัพคุณจูนไม่เอาผมเลย let's go หวังว่าตรงนี้จะไม่มีมอน ไม่มีกระบาแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันหมุนตัวเป็นพวกเนี้ยโอ้โหโคตรแรงดอกละห้าสิบโอ้ยแช่แข็งโดนด้วย let's go เฮ้ย ข้างหลังก็มีข้างหลังก็มี เอาแล้วมันก็เดินกลับไปแล้วเนี่ย มันสามารถเอาหัวหม่งได้ด้วยนะทุกคนกดตีธรรมดาสองครั้งแล้วกดตีหนักหนึ่งครั้งอ่ะมันจะเอาหัวหม่งทำให้ศัตรูสตันได้ด้วยตาย <laughs> ตายแล้วโดนขนาดเนี้ย โอ้ยังมีอีกเหรอเนี่ย เยอะไปไหนเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว <laughs> มีอีกปะเนี่ย ยังมีอีกเหรอเยอะจังเลย มองไม่เห็นมองไม่เห็นถอยออกมา เอ้ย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 มงเนี่ยสตันดูดิโอ้ยมงมงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุ่มมง เย้ยเอ๋ยเอาดิ ตายตายแล้วตายแล้ว let's go เดินนำเลยพอแล้วมั้ง <laughs> ยังจะมีอีกเนี่ย ให้มันยาวอย่างทางนี้ let's go จูจะไม่พลาดตังเด็ดขาด เฮ้ยวิ่งเร็วจัด ฮะ
อ๋อ
<laughs> แล้วทำไมมันได้มาเล่นวอลเลย์บอลชายหาดกันวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามเส้นไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ยมันเกมปิกาจู เฮ้ยได้หนึ่งแต้มโหแล้วฆ่าศัตรูฆ่าฆ่าศัตรูไม่ได้ด้วยนะ เคยเล่นเกมปิกาจูวอลเลย์บอลไหมทุกคน
อืม
เคยเคย
<laughs> อารมณ์เดียวกันเลย แต่อันนี้แบบมีทีมเลยโอ้ ชนะยังอะเกมเซตเท่าไหร่เนี่ยอุ๊ยเอ้าทำไมเลือดลดหรือว่าทุกครั้งที่เราแพ้เราจะเลือดลดอ้าว อ๋อนี่ไงเกมเซตสิบเดินเอาแผนที่มาให้เลย <laughs> แล้วสู้กันตั้งนานคือเล่นวอลเลย์บอลแล้วก็กระชับมิตรกันเลยแหละเอามา อี พี ผมได้เยอะอ้าวทำไมคุณจูได้ อี พี เพิ่ม
ไม่รู้
เฮ้ย ได้ตัวใหม่
เฮ้ย
นิวชาแรคเตอร์
กากปะเนี่ยดูแล้วน่าจะกาก
<laughs> ดูจากที่เราสู้แล้วน่าจะกากแผนที่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เปิดแมปใหม่ป่ะ
ไล่อุด แล้วอุดขายาวนั่นคืออะไรอ่ะ
อ๋อทางลับนี่ไงใช่ป่ะ
นี่เหรอ โอ้
โอ้
ไปเลยทุกคนกด